สวัสดีครับสบายดีสวัสดีเด้อตอนนี้บอมก็ได้ยืนอยู่ที่ หน้าห้างเอ็มสเฟียร์นะครับท่านผู้ชมเนาะ มาอัปเดตช่วงบรรยากาศเวลากลางคืนนะครับว่า จะสวยงามขนาดไหนนะผู้ชม นี่ก็คือห้างเอ็มโซเฟียนะ บอกเลยว่าสวยจริงๆครับ หน้าห้างก็ประดับประดาไปด้วย ไฟแสงสีเสียงนะครับ สวยงามมากนะสวยงาม สวยงามแบบสุดๆ ถ้าใครแบบได้มาก็ ต้องถ่ายรูปนะ เพราะว่า มันสวยนะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีสันในแบบนี้นะ สำหรับฝั่งนี้ก็ เป็นสีสันสวยงามครับตกแต่งด้วยเนาะ ก็ ตกแต่งประดับประดาด้วย แสงไฟนะครับทุกนะ โอ้โหสวยครับสวย ก็มีแต่ต้นไม้นะ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆ คนก็จะเยอะนะชาวต่างชาติก็จะเยอะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบอมจะพาเข้าไปยืนด้านในเนาะ โอ้โห ออกมาเดินมาจากโน่นนะ โอ้ ไป เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในห้างนะครับ นี่ก็คือห้างนะ ทางเข้าห้าง ชาวต่างชาติก็จะไม่เยอะแล้วเพราะว่า น่าจะเป็นช่วงเวลาดึกๆแล้วท่านผู้ชม ถ้าเป็นช่วงตอนเย็นๆก็ต่างชาติจะเยอะนะ นี่ก็จะเป็นงานน่าจะเป็นงานอะไรสักอย่างนะ สวยเนาะ ประดับประดาด้วย ผ้าสวยสันมีลาย อันนี้ก็ <coughs> จะเป็นแผนผังร้านอาหารนะ ก็โชว์เมนูร้านอาหารหลายๆเนาะหลายๆสิ่งหลายอย่าง ไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้นบนนะ ตรงที่น่าจะเป็นจุดไฮไลท์สุดนะครับ ที่ว่าอยากให้ทุกคนมาเห็นเนาะ ก็อาจจะมีหลายชั้นนะแต่ว่าอ้อมก็ ไม่ได้ขึ้นไปเนาะ นี่ก็มากับบอศูนย์นะศูนย์ Channel นะ พอทุกคนมาดูมุมนี้นะ นี่ก็จะเป็นด้านล่างนะตอนที่บออมยืนเมื่อกี้แล้วก็ออมขึ้นมาข้างบนเนาะ ก็สวยงามครับห้าง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้างนะที่แบบ ต่างชาติเยอะนะครับดู ประดับประดาด้วยผ้าไหมเนาะ สวยงามครับข้างล่างก็จะเป็นบูธอาหารหรือว่า นั่งอาหารนะท่านผู้ชม นี่เลยแผนผังก็อยู่ตรงนี้นะว่าในห้างนี้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะก็ขึ้นให้อย่างละเอียดนะท่านผู้ชม โอ้โห จุดไฮไลท์น่าจะอยู่ตรงนี้ละครับ นี่เลยครับท่านผู้ชม นี่ก็คือแบบ ความคิดคนไทยก็คือไม่ธรรมดานะ อันนี้ก็คือแบบเป็นภาพแบบสวยงามมากนะ ไอ้คนก็ มาถ่ายรูปนะมายืนตรงนี้ครั้งแรกที่บออมได้มาตอนนั้นก็ไม่ได้ขึ้นมานะ น่าจะไม่ได้ถ่ายสักคลิปมั้งถ่ายแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ เน้นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้ก็ อันนี้ก็เปลี่ยนแบบสีสันไปเลยเลย โอ้โหปะออมจะพาอย่างดู ความสวยความงามนะครับ แบบนี้ก็ทำไปได้นะครับเมืองไทย <laughs> ก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นนะ คือความสันติ ก็ถ้าใครอยู่แถว พร้อมพงษ์ก็สามารถมาได้นะ ก็สามารถแบบนั้นได้นะ ดูว่าต่างชาติยังต้องถ่ายรูปนะ ก็เป็นไปตามสีสันจริงๆครับ เป็นไปตามเสียงเพลงเนาะ โอ้โหไม่ธรรมดาปะเดี๋ยวพาไปด้านนอก นี่ครับ ตัวนี้ก็ประดับประดาด้วยโคมไฟนะแหลกหลากหลายสี สวยงามครับ นี่ก็ออกมารอบนอกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ได้มานานนะก็คือแบบไม่ได้มานานมากน่าจะนานๆเลย ตั้งแต่สงกรานต์แล้วเนาะก็คือแบบ ต้นไม้สองฝั่งก็ คือแบบ โตไปหมดแล้วนะ เขียวแบบ เขียวก็จีไปหมดแล้วก็น่าจะเป็น ถึงไฮไลท์หรือว่าเป็น สวนย่อมๆไปแล้วนะสวนสาธารณะย่อมๆไปแล้วนะท่านผู้ชมดูนะต้นไม้มาตอนแรกๆนะเหมือนแบบเหมือนจะไม่รอดนะ นี่ครับความสวยที่ห้างเอ็มสเฟียร์นะครับ คือแบบสวยงามจริงๆครับ นี่ก็เชื่อมต่อจากสถานีรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์นะ เดินยาวไปนะ ดูครับทุกคนความเจริญนี่แบบโอ้โหไม่แปลกเลยนะ มาดูมุมนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สวนนะสวนเบญเนาะ ก็ตรงที่อโศกนะท่านผู้ชม ก็ทุกคนก็มาวิ่งออกกำลังกายนะ ดูความเจริญของไทยนะครับ ตึกราวบ้านช่องคือแบบสวยงามมากนะ โอ้โห สวยจริงๆครับฝั่งนี้บอกเลยว่า เป็น feel ที่แบบ แนะนำให้เนาะ แนะนำแบบให้มาถ่ายรูปนะเช็คอินแบบเดินชิลๆตรงหน้าสวน เบญเนาะจะเรียกง่ายๆก็น่าจะสวนเบญแหละ ท่านผู้ชม วันนี้หมออ้อมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับบ่าวศูนย์นะศูนย์ Channel นะ เพื่อนหมออ้อมเองนะ โอ้โหนะเหมือนดูเหมือนฝนจะตก เมืองไทยก็ เวลากลางคืนก็แบบนี้นะครับที่แบบ ไฟแสงสีเสียงครบนะ เมืองไทยที่แบบไม่เคยรับไรนะท่านผู้ชม คือแบบ จัดหนักจัดเต็มจริงๆ คือวิวเมืองไทยนะ สวยมากปะเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ ดึกแล้วก็ยังมีคนเดินอยู่นะ บอมก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับพี่น้องฝั่งไทยหรือพี่น้องฝั่งลาวเนาะคนที่ดูคลิปบอมนะ ก็จะเพิ่งเบื่อนะ บอมก็ อัปเดตไปเรื่อยๆว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างเนาะ อากาศดีนะท่านผู้ชม มาตอนช่วงเย็นน่าจะดีๆด้วยแหละ <laughs> โน่นนะบอมข้างหน้าของบอมก็จะเป็นบัตรสวนนะ แต่ก็มาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ ข้างหน้าห้างก็จะประมาณนี้ โอ้โหมีแต่ตึกแบบสูงๆนะ สวยๆ วิวทิวทัศน์ของเมืองไทยนะสวยจริงๆครับ โอ้โห โอเคนะครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะช่อง YouTube บอมเซโนเนาะ สิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนั่นแหละสนับสนุนบอมทั้งสองทางเนาะ เป็นยังไงครับภาพสวยงามจริงๆนะ คลิปนี้บอมกับอำราพาจากแล้วนะครับรอชมคลิปต่อไปนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดี